อ้าวเรียบร้อย
เรียบร้อย ไอ้ปากออกเจ๋งลงไอ้ไอ้จะปืมยังไงครับลูกนี้ตียิงครับลูกเฮ้ยเข้าครับ โอ้โหทางด้านของแบ็กซ้ายนะครับมี โอ้เข้าอีกแล้วครับผมไม่ได้ดู ครับอยู่ที่ แล้วใส่ขวาเฮ้ยเลือด สามครับ โอ้เล่นเสี่ยงทีเดียวครับตรงนี้เจจะใส่ครับตรงนี้โอ้โหเซฟอ้าวเฮ้ยเข้าครับมา โอ้เนี่ยครับเอาแล้วครับแต่เอกกี้ครับเวลาท้ายๆครับ นาทีบาปมีจริงหรือเปล่าครับวันนี้ฮะ ถ้าคุณได้นะฮะมันจะสวยกว่าลูกของเจ้าเจมส์ยิงนะฮะแต่ถ้าไม่ได้จบตรงนี้เลยนะ อยู่ที่ผู้ตัดสินนะครับผมไม่